นะครับนะก่อนที่นะครับ นะก่อนที่นะครับพระองค์ท่านนะครับจะได้เมืองหลวงใหม่ก็คือที่เมืองทิบิซีนะครับนะฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพระโรพระ พระโอรสนะครับของพระองค์ท่านนะฮะหลังจากที่ กษัตริย์วักตังกอซาลีเนี่ยนะครับพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์นะครับ พระโอรสของพระองค์ท่านนะครับนะฮะ ดาชีนะครับนะ อูราจิอูรา เดรีนะครับนะนะครับคิงอูรา นะครับดาชีนะครับเนี่ยก็คือพระองค์ท่านเนี่ยนะครับก็ ย้ายเมืองหลวงนะครับจากเมืองเมสเคตาเนี่ยไปที่เมืองทิบิลิซีตามพระราชประสงค์นะครับของ คิงวักตังนะครับนะเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยนะครับอยากที่จะสร้างเมืองแล้วก็พระราชโอรสของพระองค์ท่านก็ตามทำตามพระราชประสงค์นะครับของกษัตริย์วักตังนะฮะก็ด้านในครับด้านในโบสถ์นอกเหนือจากมีที่เก็บพระศพ ของกษัตริย์วักตังแล้วเนี่ยครับนะก็จะมีอีกหนึ่งก็คือ อ่าจะมี ไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไม้กางเขนอันนี้นะครับนะ มีความเชื่อว่านะครับน่าจะมีนักบวชนะครับซึ่งเป็นนักบุญผู้หญิงนะครับคนหนึ่งเนี่ยนะครับได้ไป จับนะครับเขาเรียกว่าจับชายเสื้อนะครับขององค์พระเยซูในขณะที่พระองค์เนี่ย จะสิ้นพระชนม์ นะครับและหลังจากนั้นครับนะหลังจากนั้นนะครับนักบวชหญิงผู้นี้นะครับได้นำชายเสื้อนะครับนะกลับมาที่เมืองเมสเคตาทางนี้นะครับแล้วก็มีการนำ ชิ้นส่วนนะครับนะเก็บไว้อยู่ในภายในโบสถ์ นะครับนี่คือความสำคัญและความศักดิ์สิทธิ์นะครับและในอดีตครับในการเดินทัพมาเนี่ยนะครับของ เหล่าหลากหลายนะครับกองทัพมาที่นี่นะครับก็มักจะมาขอพรนะครับนะเพื่อที่จะรบในการเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะนะครับถึงแม้ว่าในอดีตเองเนี่ยนะครับจอร์เจียเองนะครับจะถูกปกครองด้วยหลากหลาย ชนเผ่านะครับนะแต่ว่าเวลาที่จะเคลื่อนทัพนะไป รบกันเนี่ยนะครับก็จะมาขอพรนะครับ ที่โบสถ์หลังนี้นะครับนะในโบสถ์สวิตดิสคัฟเวอรี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมนะครับแล้วก็ เดินเล่นนะครับในเขตบริเวณ แนวขอบกำแพงนะครับ จุดถ่ายรูปนะครับนะในบริเวณ ในโบสถ์นะครับของโบสถ์ที่นี่นะฮะก็ ถ้าเกิดประกอบพิธีกรรมอยู่นะครับหรือมีการสวดนะครับก็อย่างที่เรียนครับก็คืองดใช้แฟลชนะครับแต่ถ้า ด้านหน้ามีเขียนป้ายบอกว่าห้ามถ่ายรูปนะครับก็คือ ตรงนั้นเนี่ยนะครับเขาประกอบพิธีกรรม นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับท่านไหนที่ นะครับ ท่านไหนที่ใช้แฟลชนะครับนะใช้แฟลชอยู่นะครับในยังไงก็ปิดแฟลชด้วยนะครับสำหรับการถ่ายรูปด้านในโบสถ์นะครับ ถ้าในกรณีที่ถ่ายได้แล้วก็ไม่ได้ประกอบพิธีกรรมนะครับผม
მე მიგონი რა პრობლემა გაქვს ერთმანეთთან და რაღაცა. მე პრობლემას რა ვინ გიხსნა, ვინ გიხსნა ეხლა რომ მაგასთან.
ได้